ธรรมบทภาคแปด พระมนวรรควรรณนาเรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยทะทีคังเป็นต้น พระขีณาสพถือเอาของคนอื่นด้วยบังสุกุลสัญญาได้ยินว่าพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิคนหนึ่งในกรุงสาวัตถีเปลื้องผ้าสาดกสำหรับห่มวางไว้ณที่ส่วนข้างหนึ่งเพราะกลัวถูกกลิ่นที่ตัวจับนั่งผินหน้าออกมาข้างนอกประตูเรือนลำดับนั้นพระขีณาสพรูปหนึ่งทำภัตกิจแล้วกำลังเดินไปสู่วิหารเห็นผ้าสาดกนั้นแล้วเหลียวดูข้างโน้นและข้างนี้เมื่อไม่เห็นใครๆจึงคิดว่าผ้าสาดกนี้หาเจ้าของไม่ได้ แล้วอธิษฐานเป็นผ้าบังสุกุลถือเอาแล้ว ขณะนั้นพราหมณ์เห็นท่านแล้วด่าพลางเข้าไปหากล่าวว่าสมณะล้นท่านถือเอาผ้าสาดกของข้าพเจ้าทำไม พระขีณาสพพราหมณ์นั่นผ้าสาดกของท่านหรือ พราหมณ์เออสมณะ พระขีณาสพกล่าวว่าฉันไม่เห็นใครๆจึงถือเอาผ้าสาดกนั้นด้วยสัญญาว่าเป็นผ้าบังสุกุลท่านจงรับเอาผ้านั้นเถิดให้ผ้าสาดกแก่พราหมณ์นั้นแล้วไปสู่วิหารบอกเนื้อความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ลำดับนั้นภิกษุทั้งหลายฟังคำของท่านแล้วเมื่อจะทำการเยาะเย้ยกับด้วยท่านจึงกล่าวว่าผู้มีอายุผ้าสาดกยาวหรือสั้นหยาบหรือละเอียดหนอแล พระขีณาสพกล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลายผ้าสาดกยาวหรือสั้นหยาบหรือละเอียดก็ช่างเถิดความอาลัยในผ้าสาดกนั้นของผมไม่มีผมถือเอาด้วยความสำคัญว่าผ้าบังสุกุลต่างหาก ภิกษุทั้งหลายฟังคำนั้นแล้วกราบทูลแด่พระตถาคตว่าพระเจ้าข้าภิกษุนั่นกล่าวคำไม่จริงพยากรณ์พระอรหัตตผล พระขีณาสพไม่ถือเอาของคนอื่นด้วยเจตนาขโมย พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุนั่นกล่าวคำจริงธรรมดาพระขีณาสพทั้งหลายย่อมไม่ถือเอาสิ่งของของคนเหล่าอื่นดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่าผู้ใดไม่ถือเอาของยาวหรือสั้นน้อยหรือใหญ่ งามหรือไม่งามอันเขาไม่ให้แล้วในโลกนี้เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ แก้อรรถ พึงทราบเนื้อความแห่งพระคาถานั้นดังนี้ ความว่าบุคคลใดย่อมไม่ถือเอาสิ่งของยาวหรือสั้น บรรดาวัตถุทั้งหลายมีผ้าสาดกและเครื่องประดับเป็นต้น น้อยหรือใหญ่ บรรดาวัตถุทั้งหลายมีแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้น งามหรือไม่งาม ด้วยอำนาจแห่งวัตถุอันมีค่ามากและมีค่าน้อย อันบุคคลอื่นหวงแหนแล้วในโลกนี้ เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์ ในการจบเทศนาชนเป็นอันมาก บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งจบ